คอนโด
มึงสมรู้ร่วมคิดด้วยใช่ไหมตาด คุณมาโนดคุณมาคิดใจ ใช่ไหม โกหกกูอีก ชวิน พ่อเอาเลยเว้ย
นี่โอ๊ย โอ๊ย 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 คุณแม่ฉันเป็นอะไรไปเมือง ไอ้เมืองนี่ ไม่แน่ นางทีวัน นางเทียนวัน ทำลายอีกแล้ว
หยุดนะ ก่อเรื่องแล้วเหรอ
นี่โอ๊ย นี่
ตีแกตีแล้วตีไอ้เหรอ
มึงดีนะใช่ไหม ปากนี้ โอ๊ย โอ๊ย
ตี ใช่ไหม ไม่ยอมกูดีใช่ไหม
เอ้ย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
แกมาทำไมยังไม่ตอบอีกชุด ชุด สาม
ฉันบอกให้ออกไปไงมีสติหน่อยดิพี่ มึงบอกอะไรนะ
เงียบหัว ไปค่ะ
ไม่ อีวาลี
ไปค่ะ
บอกเลยไอ้วาลี ไอ้บอก
ไม่ได้ใครมาบอกคน ผมนะ
ตายได้เหมือนกัน ได้ไหมใช่กับมึงนะ มากูมึงบอกนะกูต้อง เอาไปเอาไป เอาไป มึงจะปฏิเสธ ไอ้
อันใดนั่น